ผักสั่งมาเพื่อที่จะแบบว่าให้หมอไม่ว่า หมอเห็นเปิดรายการแล้วว่าฉันมีผัก หมอจะเปลี่ยนช่อง พอหมอเปลี่ยนช่อง เดี๋ยวฉันโซโล่เนื้อโซโล่เบคอน สวัสดีจ้า ขอต้อนรับสู่ channel เกียร์แซบนะจ๊ะ
เกี้ยแซบ
วันนี้มาในคอนเซปต์นี่เว้ย ร้านไม่ลับแต่คนไม่รู้ แล้วพี่เกียร์กระโดดมาที่เท่าไหร่ กระโดดมาที่รังสิตคลองหนึ่งเว้ย แล้วก็ตั้งแต่เปิดล็อกดาวน์มาใช่ป่ะ สิ่งที่อยากกินเป็นมื้อแรก แล้วยังไม่ได้กินคืออะไร หมูกระทะ ทุกอย่างทุกสิ่งจะเยียวยาด้วยหมูกระทะ แล้ววันนี้ที่มาเนี่ย เนื่องจากมันเป็นร้านไม่ลับแต่คนไม่รู้ ก็ซอยลึกลับเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าในละแวกเนี่ยนักศึกษาหรือว่าคนที่ทำงานหรือว่าคนที่อยู่แถวเนี้ยต้องรู้จักร้านนี้ จริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะเขาว่าอีกแล้วนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร และร้านนั้นชื่อว่าทองเหลืองหมูกระทะคาเฟ่ คือไปเห็นใน feed มาเว้ย คือร้านจะดูชิคๆเป็นแบบบ้านไม้เป็นอะไรอย่างนี้แล้วเก๋ๆแล้วไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวปะ Google Map ให้แล้วกัน เพราะว่าฉันน่ะบอกไม่ถูกรู้แต่ว่าอยู่ในละแวกรังสิตคลองหนึ่งนี่ฉันก็ Google Map มาเหมือนกัน ก็คิดว่าถ้าตามมาน่าจะถึง แล้วถ้าเกิดกังวลเรื่องที่จอดรถเลยร้านมานิดนึง มีที่จอดรถจากกว้างขวาง อันนี้เขาเขียนว่าลูกค้าร้านทองเหลืองจอดรถที่ลานจอดรถนี้ได้เลยครับ แล้วดูลานจอดรถกว้างขวางมานี่ลานจอดรถกว้างขวางนี่นี่นี่เห็นไหมทำไมฉันต้องเดินวน <laughs> ทำไมฉันต้องเดินวน แล้วก็ร้านอยู่ตรงนี้จอดรถเสร็จแล้วร้านอยู่ตรงนี้ เห็นธงสองอันไหมอยู่ข้างหน้าน่ะเห็นไหมมีตัวที่แบบเป็นป้ายหน้าร้านเขียนว่าทองเหลืองชิคๆเราจะไปดูว่าหมูกระทะคาเฟ่เป็นยังไง เราอยากกินแล้วไม่ได้กินหมูกระทะตั้งแต่เปิดล็อกดาวน์มา แล้ววันนี้เต็มที่พาทั้งน้องแบบน้องกิ๊กมา พาน้องต้งมา พี่เกียร์ต้องเต็มที่ เต็มที่กับน้องๆทุกคน ต้องดูแลน้องๆทุกคน กินไม่หมดนะแก เงินฉัน เงินฉัน หัวเราะอีก หัวเราะอีกอ่ะปะปะกิ๊กมามา ใช่ใช่นี่นี่นี่แต่ร้านดูเก๋ดีนะ
อืมถ้าแบบมองผ่านๆแล้วไม่รู้
ใช่เรามองผ่านๆเราจะไม่รู้หรอกว่าเป็นร้านหมูกระทะแต่ว่ามันดูชิคมาก
หมูกระทะ
เธอเธอนี่ดูหน้าร้าน เฮ้ยเธอมันเหมือนร้านคาเฟ่เลยอ่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ นี่เธอร้านก็เหมือนร้านคาเฟ่มากเธอดูบรรยากาศนี่แล้วร้านโปร่งๆแบบแบบบ้านไม้ๆแล้วก็คือน่าจะเป็นเอกลักษณ์เขาเพราะว่ากระทะเขาเป็นแบบทองเหลืองอยู่ ใช่แล้วก็แบบว่ามีกินในร้านกินนอกร้านชิคๆเขาเรียกว่าอะไรในสไตล์นี้สไตล์แบบมินิมอลไหมหรือ retro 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 เข้าไปเลยดีกว่า ทองเหลืองหมูกระทะคาเฟ่ร้านไม่ลับแต่คนไม่รู้ตอนพิเศษหนึ่งร้านเบาๆร้านเดียวพอไป เธอร้านดูแบบว่าเรโทรมากแล้วคือแบบนี่เธอดูเก้าอี้ข้างนอกก่อนนี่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 ยีน้องกิ๊กอะขึ้นไปจองโต๊ะข้างบนแล้วแต่จะบอกว่าเนี่ยคือด้านนอกของร้านแล้วคือเป็นโต๊ะนั่งอันนี้โต๊ะหินว่ะเฮ้ยร้านเก๋ร้านเก๋เป็นแบบชิคๆเบาๆ retro retro ตามไปที่โต๊ะที่กิ๊กนั่งรอเลยแล้วกันเพราะว่าบรรยากาศข้างในอะเรโทรจริงๆเหมือนบ้านเก่าๆแบบสมัยแบบเราดูหนังแบบหกศูนย์เจ็ดศูนย์นะอ่ะอ่ะไป เธอบรรยากาศดีมาก คือดูร้านดิ แล้วเธอเห็นไหมน้องกิ๊กกำลังนั่งเลือกเมนูอาหารโดยที่ไม่รอฉัน นู่นนางหิวจัดนางเลือกอาหารนางไม่รอฉัน งั้นไปนั่งหาอะไรกินเป็นหมูกระทะกันดีกว่า ไปจ้า เธอเข้ามาในนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วฉันก็เห็นเขาเอาแบบกะหล่ำปลีมาวางซึ่งชามใหญ่มากกะหล่ำปลีฝอยมาก แล้วพอเปิดเมนูมาเว้ยเขาบอกว่ากะหล่ำปลีสไลด์ฟรีเว้ย ฟรีนี่คือแกกินที่ร้านนะ ไม่ใช่แบบว่าขอใส่ถุงเอากลับบ้านนะ <laughs> ไม่ได้นะ อันนี้จะเป็นแบบ à la carte เป็นเซต ไม่ใช่เป็นบุฟเฟ่ต์เชื่อว่ารสชาติจะต้องดี ถ้าเกิดต้องการความคุ้มเอาจริง ๆ ไม่ต้องมา แต่ว่าฉันจะกินให้ดูว่ามันอร่อยขนาดไหน เพราะว่ามีคนบอกว่าควรจะต้องมาร้านนี้ งั้นสั่งเลย เอาเป็นหมูหมักรวมนะครับ พี่ไม่เอาเครื่องใน อันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนี่ หมูหมักรวม สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เอาเนื้อไหมโต้งเอาเนื้อเอาเนื้ออะไรหนูจะเอาเนื้อสไลด์หรือเนื้อหมักดีโต้งบอกว่าเอาเนื้อสไลด์เพราะว่าน้องกิ๊กไม่กินเนื้อเขาจะเป็นเนื้อของพี่เกียกับน้องโต้งเท่านั้นอะไรอย่างนี้เป็นเนื้อสไลด์พรีเมียมอีกสองร้อยห้าสิบ สั่งอะไรเพิ่มอีกดีนี่นี่เขามีเบคอนรมควันแล้วเขาเขียนว่าที่ร้านทำเองอันนี้ร้อยห้าสิบบาทนี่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 เห็นป่ะน่ากินอยู่น่ากินอยู่ เบคอนรมควันน่าจะอร่อยอร่อยไหมอะ
อร่อยค่ะ
น้องเขาบอกอร่อยค่ะเอ้าคนขายของร้านนี้เขาจะบอกว่าไม่อร่อยก็ขายของไม่ได้สิฉันถามอะไรอ่ะแล้วก็เอาอะไรอีกไหมอ่ะของกินเล่นไม่กิ๊กลูกชุดผักรวมน้องถามว่าพี่เกียไม่เอาผักเหรอเอาซีเดี๋ยวหมอว่าฉันต้องกินผักตอนแรกคิดว่าจะกินอันนี้ไงแต่ชุดผักรวมก็น่าสนใจเพราะว่ามันมีแบบหลายๆอย่างอยู่นี่นี่ชุดผักรวมเอามาชุดหนึ่งอันนี้ห้าสิบบาท โอเคมีอะไรกินเล่นไหมอ่ะจิโก้ทอดเขาบอกกับแกลบสุดจ้าบของจิโก้รังสิตนี่ฉันต้องบอกว่าวันนี้ฉันมาเป็นจิโก้รังสิตอ่ะได้มันเป็นอะไรอ่ะเป็นลูกชิ้นเป็นไส้กรอกทอดแล้วคลุกน้ำจิ้ม
เป็นสูตรทางร้าน
น้ำจิ้มสูตรทางร้านเอ้ยร้านนี้เน้นทำเองหมดเว้ยอันนี้คือจิโก้ทอด เอายำไหมยำสักอย่างหนึ่งไหมจะได้แบบว่าเรียกน้ำย่อยกิ๊กเอายำอะไรดีลูก
ยำเล็บมือนาง
กิ๊กบอกเอายำเล็บมือนางมันคือตีนไก่ที่ไม่มีกระดูกแต่ว่าพี่เกียกินไม่เป็นเดี๋ยวให้น้องกิ๊กโชว์กินให้ดูแต่น้องกิ๊กไม่ต้องพูดเพราะอะไรพี่เกียไม่กินตีนกิ๊กชอบกินตีนทุกคนรู้ไว้นะกิ๊กชอบกินตีนจริงๆแต่พี่เกียไม่กินตีนนะถ้าเกิดใครเจอกิ๊กก็เอาตีนให้กิ๊กกินได้ตีนไก่ตีนไก่นะไม่ได้มีความหมายอื่นเอายำเล็บมือนางที่หนึ่งนะครับอันนี้แปดสิบบาทเอาแค่นี้ก่อนฉันว่าน่าจะต้องดีแต่เดี๋ยวถ้าจะเอาข้าวไม่เอาข้าวเดี๋ยวว่ากันทีดูก่อนว่าหิวไหมถ้าหิวก็เดี๋ยวสั่งข้าวเพิ่มถ้าไม่หิวก็กินแต่หมูจะได้ไม่อ้วนเรากินแบบกรุบกริบเป็นเนื้อเป็นอะไรอย่างนี้กินแป้งไม่ดีเรากินผักเพราะว่าเขาสไลด์ฟรีอยู่แล้วนะแค่ห้ามออกกลับบ้านเท่านั้นแหละจริงๆโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เธอถ้าตอนนั่งอยู่บนแบบโซฟานุ่มๆนะแล้วแอร์ฉ่ำๆนะกิ๊กบอกว่าพี่เกียร์คะเหมือนเราอยู่ในคาเฟ่ที่แบบมีเพลง chill out คือจะไม่รู้สึกถึงร้านหมูกระทะเลยแต่แค่รู้สึกว่าตัวมีกลิ่นหมูกระทะแล้วบ้านเป็นสไตล์เรโทรแต่ข้างหน้าฉันคือหมูกระทะมันช่าง contrast กันอย่างสิ้นเชิงแต่มันลงตัวว่ะแล้วก็อาหารมาแล้วน่ากินอันนี้คือเป็นแค่เซตแรกไม่ต้องแปลกใจอาจจะมีการสั่งเพิ่มแต่จะบอกว่าด้วยราคาแบบเซตสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเหมือนราคาแบบจะเป็นต่อหัวบุฟเฟ่ต์แล้วคือได้จานเดียวแต่เนื้อที่ได้วัตถุดิบที่ได้อะคือดีว่ะแกผักทั้งเซตก่อนผักทั้งเซตคือไม่แพงห้าสิบบาทมาถาดใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูผักเซตหนึ่งห้าสิบบาทเธอเทียบกับมือฉันนี่นี่เห็นป่ะ เยอะอยู่แล้วอย่างที่บอกคือเธอยังมีกระหล่ำสไลด์ฝอยไม่อั้นถ้ากินตราบใดที่เธอนั่งกินอยู่ที่ร้านแล้วเธอขอไปเรื่อยๆเธอไม่สั่งข้าวเธอกินกับผักได้เขาเขาไม่ว่าอ่ะผักสั่งมาเพื่อที่จะแบบว่าให้หมอไม่ว่าหมอเห็นเปิดรายการแล้วว่าฉันมีผักหมอจะเปลี่ยนช่องพอหมอเปลี่ยนช่องเดี๋ยวฉันโซโล่เนื้อโซโล่เบคอนหมอจะเข้าใจตั้งแต่แรกเลยว่าอ๋อคุณเกียร์กินผักคุณเกียร์ดีมากดูแลตัวเองจ้ะหมอพี่เกียร์กินผักจ้ะมาที่ของเรียกน้ำย่อยอันนี้เป็นสิ่งที่น้องกิ๊กปลื้มปริ่มมากในสามโลกน้องกิ๊กบอกว่าหนูขอเลยค่ะขอตีนน่ะขอตีนหนักๆเลยค่ะและนี่คือตีนไก่อย่างที่น้องอยากได้นะอันนี้ยำเล็บมือนางอันนี้แปดสิบบาทพอชั่นประมาณนี้แหละอ่ะ ส่วนของกินเล่นอีกอย่างหนึ่งคือจิโกะทอดใช่ไหมมันคือจิโกะทอดใช่ไหมอันนี้คือเป็นลูกชิ้นเป็นไส้กรอกทอดแบบพองๆซึ่งเวลาฉันพาไปกินที่ปั๊มแกจำได้ไหมลูกชิ้นพวกนี้เอาจริงๆไม่แน่ใจว่าเป็นแป้งเยอะหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกชิ้นทอดอย่างเงี้ยมันจะเป็นลูกชิ้นที่ไม่มีประโยชน์แต่ถามว่าสิ่งที่ดีของมันคืออะไรอร่อยมากของไม่มีประโยชน์นี่แหละคือสิ่งที่อร่อยมากจริงๆกินผักคำกินของไม่มีประโยชน์คำกินผักคำ balance กันมันจะได้แบบมีประโยชน์ครึ่งนึงไม่มีประโยชน์ครึ่งนึงร่างกายก็จะได้แบบ balance นิดนึงอันนี้คือจิโกะทอดเขาบอกว่าจิโกะในย่านรังสิตต้องสั่งจ้ะมา เซตหมูก็คือเราสั่งเซตหมูรวมแล้วบอกไม่เอาเครื่องในอันนี้สองร้อยห้าสิบซึ่งวันนี้ฉันเล่นน้องผู้หญิงตลอดเวลากิ๊กบอกว่าหนูเป็นคนไม่กินเนื้อค่ะพี่ก็เลยสั่งหมูให้แต่ว่ากิ๊กบอกว่าแต่ถ้าเนื้อดีหนูชิมได้นะคะ <laughs> ฉันชอบตรงนี้ซึ่งฉันว่าเดี๋ยวกิ๊กชิมเพราะว่าเนื้อดูดีมากดูหมูก่อนคือพอไม่เอาพวกที่เป็นเครื่องในมันก็จะแบบหมูเยอะขึ้นมีปลาหมึกมีปูอัดมีไส้กรอกนี่แล้วมีไข่โปะมาด้วย แล้วก็มาที่จานเบคอนเบคอนทำเองที่พี่หันไปถามน้องพนักงานว่าอร่อยใช่ไหมคะต้องอร่อยสิครับพี่หนูทำกับมือเลยอะถ้าหนูทำกับมือพี่จะเชื่อหนูค่ะและนี่คือเบคอนทำเองของร้านทองเหลืองหมูกระทะคาเฟ่ มันมาชิ้นใหญ่ๆดูดิอันนี้คือเป็นเบคอนที่เป็นเบคอนที่แท้จริง บางที่บอกว่าเป็นเบคอน แต่มันคือหมูสามชั้น เราเราไปกินหมูกระทะเราอยากได้เบคอนจริงๆ ถูกไหมแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาคือหมูสามชั้น แล้วก็เอามาสไลด์ แล้วบอกว่ามันคือเรียกเบคอน ไม่ใช่เบคอนมันต้องมีการหมัก มีการบ่ม แล้วก็ทำให้แบบเหมือนเป็นการถนอมอาหาร มันจะต้องแบบมีความเค็มๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็นี่อย่างนี้ อันนี้คือเบคอนไม่ใช่หมูสามชั้นนะจ๊ะ มาที่อันสุดท้ายแต่ไม่รู้ท้ายสุดหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ <laughs> ฉันเห็นเขามีของหวานด้วยอ่ะ ฉันมีของหวานที่แบบน่ากินมากจริงๆ เป็นคนขาดหวานไม่ได้ แต่หมอจ๊ะหมอดูตอนต้นแล้วหมอปิดไปเลย หมอไม่ต้องดูตอนท้าย และอันนี้คือเนื้อพรีเมียม เนื้อสไลด์พรีเมียม เขาจะมีน้ำซอสอย่างนี้มาให้ด้วย เขาบอกว่าจะจิ้มแล้วค่อยย่าง หรือว่าจะราดลงไปคลุกๆๆแล้วก็ย่างก็ได้ เหมือนเป็นซอสซีอิ๊วญี่ปุ่นนะ กลิ่นหอม กลิ่นหอมนี่มีงาด้วยเห็นไหมเดี๋ยวพี่เกียวเอาแบบราดลงไปเลยดีกว่า แล้วมาดูเนื้อ เนื้อคือฉันพูดเลย เนื้อดีมาก พูดเลยว่ากิ๊กต้องกิน เพราะอันนี้คือเนื้อ สองร้อยห้าสิบ แล้วพอชั่นไม่เล็ก เราก็เพิ่งจะมาสังเกตได้ว่าร้านเขาใช้ชื่อว่าร้านทองเหลือง เพราะอะไรกระทะทองเหลือง ช้อนกินก็ทองเหลือง นี่นี่นี่กานี่ กาน้ำซุป ทองเหลือง เขาเป็นคอนเซปต์แบบดูเก๋ๆอะเอาจริงๆจะบอกว่ามันคือหมูกระทะแหละ แต่ถ้าเกิดเราสร้างมูลค่าของมัน แล้วก็ทำให้รู้สึกมันน่าสนใจขึ้น มันสามารถเพิ่ม value ได้เว้ยแก แล้วก็น้ำจิ้มมีสองแบบอะไร
ฝาทองเหลืองอะ
อ่าใช่ น้องบอกว่าฝายังทองเหลืองเลยเธอดูเห็นปะนี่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 อ่าแล้วก็น้ำจิ้มเขามีสองแบบ แบบหนึ่งอันนี้เขาบอกเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะแยกชั้นเวลากินต้องเขย่า แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบคล้ายๆแบบเนื้อเต้าหู้ยี้เต้าหู้ยี้เดาว่าเต้าหู้ยี้นะเพราะสีสันน่าจะประมาณนั้นเหมือนน้ำจิ้มสุกี้อารมณ์อย่างนั้น แล้วน้องเขากระซิบบอกพี่เกียวว่าไงน้องกระซิบเบาๆพี่คะเวลาเขย่าพี่จับฝาด้วยนะคะเอ้าทำไมล่ะน้องทำไมต้องจับฝาเดี๋ยวฝากระเด็นค่ะ คือฝาไม่แน่น เพราะฉะนั้นเวลาเราเขย่าอะที่มันแยกชั้นเราต้องจับฝาแน่นๆก่อนกดเข้าไปนะคะเขย่าค่ะ เขย่า อ่าอยากดูฝากระเด็นป่ะ อ๋อไม่เอาใช่ป่ะเออโอเคงั้นไม่เอาฝากระเด็นนะเขย่าอย่างนี้จับแน่นๆเขย่าจ้าเราก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเห็นนะ ดีเลยดูดีเลยน้ำจิ้มดูดีเลยแล้วก็อันนี้คือจะเป็นน้ำจิ้มอะไรนะคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้อ่านี่นี่เต้าหู้ยี้ ดูแล้วแบบมีกระเทียมมีงา มีอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะค่อนข้างจะแบบใส่เครื่องค่อนข้างเยอะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเขย่าและต้องจับฝา โหกลิ่นเปรี้ยวสะใจเลยกินแบบแซ่บอะกลิ่นแซ่บอะคือมันมีความเปรี้ยวความพริกอะกลิ่นแบบทิ่มจมูกอยู่ประมาณนึงแล้วก็กลิ่นกระเทียมค่อนข้างชัดอยู่ มาที่น้ำจิ้มสุกี้ น่าจะเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ปกติมากกว่า น่าจะไม่ใช่เต้าหู้ยี้แต่หอม ความโดดเด่นของน้ำจิ้มร้านนี้ทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มสุกี้เนี่ย มันมีความเหมือนพริกกระเทียม แล้วก็พวกพวกมะนาวอะถึงกลิ่นมันค่อนข้างชัด แล้วดูรู้สึกว่ามันเป็นแบบของสดมา เราระหว่างที่เราจะไปเริ่มกินเนื้อย่าง เราชิมอันนี้ก่อนมะ เล็บมือนางพี่เกียไม่กิน แต่พี่เกียจะกินลูกชิ้นทอดนะ แล้วก็ในระหว่างนี้พี่จะให้น้องกิ๊กอะน้องกิ๊กช่วยใส่ผักรอบๆให้พี่หน่อยค่ะ พี่ต้องกินผักแรกๆอย่างที่บอกต้องกินผักหมอจะได้เห็น หมอจะได้ไม่ว่า ตอนนี้ขอกินของทอดก่อน ไส้กรอกไส้กรอก อันนี้คือจิโกทอด น้ำจิ้มอ่ะมีความเปรี้ยวหวานเค็ม แต่จะบอกว่าไส้กรอกที่เอามาใช้ทอดอ่ะมันเหมือนไส้กรอกที่ไม่มีประโยชน์นะ แต่เป็นไส้กรอกดีนะ คือเป็นไส้กรอกที่แบบอย่างดีอ่ะมันมีเนื้อไม่ใช่แป้งอ่ะ ลูกชิ้นมาลูกชิ้น อืมฟันธงเป็นลูกชิ้นแบบดี ไส้กรอกแบบดี ห้าสิบบาทฉันก็ว่าไม่น่าจะแพง น้ำจิ้มคือถือว่าดี น้ำจิ้มอร่อยเลย ในระหว่างที่น้องกิ๊กกำลังแบบใส่ผักนู่นนี่ พี่เกียร์เนี่ยจะเอาน้ำซอสราดลงไปบนเนื้อพรีเมียม แล้วเดี๋ยวจะย่างเนื้อก่อนนะนะ ค่อยๆใส่เครื่องเลยมะ ให้น้องกิ๊กจัดการกับผักไปแล้วเดี๋ยวพี่เกียร์จะกินโชว์ ใส่เบคอนใส่เนื้อก่อน แล้วเดี๋ยวหมูค่อยตามมา เอาเบคอนลงก่อนเลยนะสองแผ่นสองแผ่น มาคีบเนื้อแล้วลงเนื้อย่างกัน แล้วดูดิเบคอนปุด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 ก่อนจะหยิบเนื้อให้ดูเบคอนก่อนนี่มันปุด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 น่ากินมาก มาที่เนื้อก่อนขอเนื้อแบบเนื้อแดงล้วนๆก่อน แล้วเนื้อไม่ได้ชิ้นบางนะเธอดูดิ แล้วก็เราจะคลุกหมูกับไข่ในระหว่างที่เรารอเนื้อสุกอยู่นี่นี่ไข่ใช่ปะเดี๋ยวจะทำการเจาะไข่แดงโป๊ะโป๊ะอะไรนะหนึ่งสองสาม น่ากินมากน่ากินจริงเนี่ยคลุกกับไข่แล้วเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเนื้อก่อนอุ้ยตายเนื้อจะสุกแล้วเนื้อจะสุกแล้ว เนื้อเหมือนจะสุกแล้วกินเลยขอชิมเนื้อก่อน เดี๋ยวดูควันดิ ว้าวน่ากินมากเดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะ เนื้อนุ่มนุ่มเลยไม่เหนียวเลยน้ำจิ้มอ่ะมีความเผ็ดเคลือบเคลือบลิ้นมีความเปรี้ยวนำแต่อยากได้แบบว่าขอชิมแบบเพียวๆได้ไหมอยากรู้ว่าเป็นยังไง จัดจ้านเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็มีเผ็ดหอมกระเทียมน้ำจิ้มคือแซ่บซีฟู้ดคือดีเลยน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มสุกี้ มีความแบบเปรี้ยวหวานติดหวานนำนิดๆแล้วสิ่งที่เด่นคือหอมกลิ่นกระเทียมมันทำให้รสชาติของตัวน้ำจิ้มสุกี้ดีขึ้นชอบมากกว่าร้านสุกี้หลายๆร้านนะน้ำจิ้มหมูกระทะแบบนี้หรือน้ำจิ้มสุกี้แบบนี้ขอเนื้ออีกชิ้นหนึ่งเพื่ออะไรจ๊ะจิ้มน้ำจิ้มหมูกระทะหรือน้ำจิ้มสุกี้นี่แหละมา และนี่คือเนื้อ ฉ่ำๆของพี่เกียร์ ก็อร่อยเอางี้น้ำจิ้มสองตัวอร่อยทั้งสองตัวเลยแต่ความแตกต่างกันคือถ้าคนชอบความแซ่บชอบความจัดจ้านเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ถ้าเกิดไปแบบเด็กๆมาไม่อยากกินเผ็ดมากคนกินเผ็ดไม่จัดน้ำจิ้มหมูกระทะหรือน้ำจิ้มสุกี้อ่ะคือดีงั้นตามด้วยเบคอนเลยแล้วกันนะ ไม่รู้สึกถึงไขมันเยอะแยะเลยอ่ะเค็มๆมันๆกำลังดีงั้นมาที่หมูไหมเราลองหมูบ้างลองหมูบ้างมา อ่ะกินหมูกินหมูกินหมูโชว์ หมูมีความนุ่มเด้งหมักมามีความเค็มเค็มปลายๆนิดนึงแก ร้านนี้คือหมูกระทะดีคือถ้าเกิดเน้นเอาคุ้มอย่างที่บอกไม่ต้องมานะเพราะถ้าเน้นเอาคุ้มเขาไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์แต่ถ้าเป็น à la carte อยากกินแบบวัตถุดิบดีๆพี่เกียว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์งั้นเดี๋ยวพี่เกียขอกินจริงจังก่อนเพราะเริ่มจับจุดได้ละถ้าเนื้อสัตว์กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ถ้าเกิดเป็นผักกินกับน้ำจิ้มสุกี้อืมดีเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะจ๊ะ จะบอกว่าต้องกระซิบว่าพี่เกียร์พี่เกียร์บอกให้น้องกิ๊กกินตีนสิได้เดี๋ยวให้กิ๊กกินตีนโชว์ นี่นางรู้งานนางแบบหยิบเตรียมเตรียมพร้อมไว้เลยกิ๊กช่วยกินตีนโชว์น้องโต้งหน่อยได้ไหมคะ
นี่
อ่ะโชว์นะ
ตีนไก่
ตีนไก่ค่ะ
เป็ด
เผ็ดเหรอแสดงว่าแซ่บก็คือน้องกิ๊กบอกว่าสไตล์แบบเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีเผ็ดนำตัวตัวตัวอีเล็บมือนางเป็นไงนุ่มๆกรุบๆหยุ่นๆอย่างนี้ฮะ
ใช่จริง
เออหยุ่นๆใช่เพราะเห็นแล้วรู้สึกแต่เป็นคนที่ไม่เคยกินไงเพราะฉะนั้นก็คือถือว่าดียำร้านนี้สั่งได้คือถือว่าเป็นหมูกระทะที่แบบมีของกินเล่นที่รสชาติจัดจ้านแต่อย่างที่บอกไม่ใช่บุฟเฟ่เป็น à la carte เป็นเซตแล้วก็เขาบอกว่าไม่รับจองโต๊ะให้ walk in อย่างเดียวเสาร์อาทิตย์อาจจะคนเยอะหน่อยช่วงเย็นๆคนจะเยอะมากบอกว่าเขาเปิดตั้งแต่ประมาณเที่ยงจนถึงประมาณสี่ทุ่มช่วงนี้โควิดนะถ้าเกิดแบบอยากกินมาช่วงเที่ยงๆบ่ายๆน่าจะว่างอันนี้เป็นร้านไม่ลับแต่คนไม่รู้ของพี่เกียร์เดี๋ยวปล่อยให้น้องกิ๊กกินไปเรื่อยๆก่อนแล้วพี่ก็กินไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวขอตบของหวานอีกหน่อยนึงแล้วจะได้ปิดจบ vlog เลยแล้วกันจะได้กลับบ้านวันนี้ร้านเดี่ยวร้านเบาๆกรุบกริบหมูกระทะหลังล็อกดาวน์จ้า happy อ่ะไม่ได้มานานมากเลยหมูกระทะจริงๆ ของหวานตบปาก อันนี้ถ้วยละห้าสิบสามบาทเองแก เขาเรียกว่าไอศครีมกะทิสดมหาเฮงเว้ย ชื่อไอติมคือมหาเฮง ไอติมเป็นถ้วยเลยแกดูนี่นี่นี่เห็นปะแล้วก็คือเป็นไอติมกะทิสด อันนี้น่าจะเป็นพวกวัฟเฟิลป่ะกรอบๆเดาว่า แต่ดูน่ารักมาก ดูน่ารักมาก นี่เห็นปะแก แต่อันนี้คำก็ไม่เล็กว่ะนะอ่ะ ไอติมอร่อย ไม่หวานจัดหอมกะทิ แล้วตัววาฟเฟิลอ่ะ มันเพิ่ม texture รสชาติแบบว่าอะไรนะกรุบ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 ราคามาละอันนี้ ราคาทั้งหมด หนึ่งพันสิบหก บาท ถือว่าโอเคอยู่นะ คือไม่แรงนะ เป็นราคาสมมติถ้าเกิดเรามา สาม คนใช่ป่ะ แล้วคือรวมไอติมสองถ้วยด้วยนะ มีไอติมของตาโต้งอีกถ้วยหนึ่งเหมือนกันเลย ก็คือคนละประมาณ สามร้อยห้าสิบ อ่ะ สามร้อยห้าสิบโดยประมาณเอง นี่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  ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่พี่เกียมองว่าเฮ้ยก็แวะมากินได้กับธีมคอนเซปต์ร้านไม่ลับแต่คนไม่รู้นะก็เอาเป็นว่าอยากให้มาลองชิมดูแล้วเชื่อว่าน่าจะชอบหมูกระทะร้านนี้แบบพี่เกียบรรยากาศดีหมักเนื้ออร่อยน้ำจิ้มอร่อยและของวัตถุดิบต่างๆพี่เกียว่าได้คุณภาพอันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆแล้วกินจนเย็นเลย <laughs> กินจนเย็นเลยแล้วเดี๋ยวกินไอติมก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ปิดจบเลยอ่ะเดี๋ยวฝากน้องกิ๊กช่วยจ่ายหน่อยอ่ะโอเคงั้นปิดจบ vlog เลยละกันนะก็ถ้าเกิดใครชอบ vlog นี้ของพี่เกียอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียด้วยและที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ฉันขอกินไอติมแล้วก็ลาไปเลยละกัน happy แล้ววันนี้หมูกระทะกับไอติมกะทิ มหาเฮงจ้ะ